โอ
โอ้โห
้
โอ้โห ใหญ่มาก
ติดไข่อุ่นตนอยู่ ข่อยมันขี้ไล่ใช่ปะ
มาจ้าพี่น้องจ๋ากินนำกันจ้าอุ
โอ้ อืม้
ย
หอยหน่อยก็หอยใหญ่
ยังไง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ
อืม ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยจ้าพี่น้อง <laughs> ไข่เงา เพื่อมันออก อุ้ย อุ้ย
อืม
อุ้ยอุ้ยดูยนี่ ไงบ่
อืม
ไงคะอ่ะให้ป๊าป๊า
อืม
เอาไหมคะ ฟ้ายังไม่ได้กินแบบทั้งตัว
อืม
นี่ให้ทีรักพี่น้อง
สุดยอด น่าเขาจะมาหักกัน
นี่แหละหากันเนาะ
เอา
เลยเอาเลยครับอื
ตัวบักใหญ่แห้งพี่น้อง
เดี๋ยวลงไป
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อตัวบักใหญ่แห้งเนี่ย
บุย สวัสดีค่ะมาพอกันอีกแล้วค่ะกับเบียร์กันหน่อยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิว่าพี่พาน้องมากินหอยปังค่ะพี่น้อง
สวัสดีครั บ หอยปังยักษ์พี่น้องครับ
หอยปังยักษ์
อ
หน่วยบักใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า
ืม เพิ่มพี่น้องมาละน้อยๆเอาปอเอาแปะน้องแพทมาให้
เบิ่ง หน่วยบักใหญ่ ทอฝ่ามือเบิ่ง มาจากแซ่บๆนำกัน
มาพี่น้องมา
น้องแพทเอามาฝากนะคะ ขอบคุณช่องกินกับแพทด้วยนะคะ นี่
ออกบ่
ฉันโอ้
ปาด
ย
โอ
โอ้โห
้
โอ้โห ใหญ่มาก
ติดไข่อุ่นตนอยู่ ใส่กันนะ
จุ่มไว้เลยเนาะ
นี่
เฮ้ย
ค่อยจะเลยอ่ะ
จุ่มไว้เลย
โอ้ยคือบอกเนาะโอ้บอกมันว่ะ ค่อยมันขี้ไล่ใช่ปะโอ้
มาจ้าพี่น้องจ๋า กินน้ำมาจ้าพี่น้องจ๋ากินนำกันจ้าอุ
อืม้
ย
หอยหน่อยก็หอยใหญ่
ยังไง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับ
อืม
อืม อืม กรอบๆมาละ อืม
เต็มปาก เต็มปากเต็มคำ กรุบแห้งอ่ะ
อืม ครับ
อืม อย่าน้ำจิ้มปาก ขอบคุณน้ำกันจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหูล่ะเฮ็ดจั่งใด นี่ ว่าน <laughs> โอ๊ย
แล้วแต่ดอก
บ่ โอ๊ย
แล้วแต่
อย่าเด้อ อย่าเด้ อย่าแหมออกมา เว้ยบ่ออก
มันก็เยอะแล้ว
ออกมา ห่วย อุ๊ยบ่ออก อืม
ขาด
มาจากแซ่บๆกัน
ขาดแต่เนิ่นเนาะ โอ้
อืม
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 เดินไปน้องมาเดินทั้งไก่ทั้งไก่
อ่ะ
อืม
ลองกันนะ
อืม
เขาบอกว่าให้เขย่าเขย่า นี่
อืม
เขาบอกว่าให้ ให้เขย่าเขย่าก่อน โอ้ยไม่ออกก็คือไม่ออก
อืม
ไม่ออกก็คือไม่ออก อืม บ่ออกอีหลี มาจากพี่น้อง โอ้ยมันคือบ่ออกล่ะพี่น้องจ๋าซอยเนี่ย
อยู่เลย
คือบ่ออกว่ะ
บอก
บ่ออก จังไดก็บ่ออก บ่ออกจ้ะพี่น้อง
อืม
มาจ้ะแซ่บๆเหมือนกัน อืม อืม ขออนุญาตนั่งได้หรอ อืม
แบบ
บักมะละ อันนี้แพ้แล้วมาฝากบ่
อืม
มะละ มะละหน่อย
กินน้ำอะไรเสียน้ำแบบ
อืม
ไม่ปัง
อืม เอา มะละคือกรอบแบบ
หอยใหญ่หอยใหญ่เลย ตุ้ยมันนะ ตำมึงยานนี่ครับน้ำจิ้ม
อืม
อืม
อ๋อนี่เป็นแผล
อืม
มาจ้ะ เพิ่นว่าเขย่าหอยก่อนเพิ่นว่า เขย่าหอยก่อนน้องเบียร์ว่าค่ะ ใครล่ะเขย่าแล้วจ้ะพี่น้องมันบ่ออกแหม บ่ออกจ้ะ ตัวที่มันออกก็คือออกจ้ะตัวที่มันบ่ออกมันก็บ่ออก มาจ้ะ หัวหอยใหญ่โอเคอยู่จ้ะ หืม
จิ้มแซ่บ
อืม อันนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มตำมือ อืม ตัวนี้ใหญ่แห้ง ลอง ปาด ตัวนี้ตัวบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ไข่เงา เพื่อมันออก อุ้ย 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 ดูย นี่ ไงบ่ ไงคะอ่ะให้ป๊าป๊า
อืม
เอาไหมคะ ป๊ายังไม่ได้กินแบบทั้งตัว
อืม
นี่ให้ที่รักพี่น้อง
สุดยอด น่าคนจะมาหักกัน
นี่แหละหากันเนาะ
เอา
เลย เอาเลยครับ อื้อหือ
ตัวบักใหญ่แห้งพี่น้อง
เยืนออกไป
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อตัวใหญ่แห้งเนี่ย
บุย อื้อหือเป็นไร
อืม
เต็มปากเต็มปากเต็มอีหลีเด้
ครับ
เต็มสองพุงแก้มเลยเนาะ แซ่บ
ครับ อืม
หวานจ่วย
หวานพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้อง แป๊ะ โอ้ยบ่ออก หน่วยนี้บ่ออกบ่เป็นหยังหัวใหญ่ ให้อภัยจ้ะ มาจ้ะ หัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ
ขอบคุณน้อ้งแพทเด้อพี่น้องเด้อ
น้องแพทเอามาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะ อืม
บ้านใกล้กันพี่น้อง
แพทบอมาฝากบดิกนี่หอยมันบะหมี่แถวนี้ อ๋ออ๋อ อืมน้ำ บักเขือน้ำเนาะ
จะหวาน
อืมจะหวาน เนาะ ได้อยู่ ห่างอยู่กี่กี่ขโมยนี่
ผมจะไปโรงเรียนเมื่อไหร่ ให้มาถึง
โอ้ โอ้ย ไม่ออก ขาด
อืม
อืม
แบบพี่น้อง อย่างนั้น
พอ
ให้มันหัวใหญ่มันหวานพี่น้อง
อืมเหมือนมันจะออกมันก็ไม่ออกอ่ะป๊า ออกมา เร็ว
โอ้น้ำจิ้มกระแซ่บ
ออกมาเร็ว
ตาแตก
ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ออกมา
บอกบ่บอกไม่ออกแล้ว ขาดละ
เอาไม้มาจิ้มให้หน่อย
ไม่ออกว่ามันขาดแล้ว ขาดแล้วไปเลย
สั่งดิ
คันได้กินนี่มันแซ่บเนาะ เนี่ยกินแล้วจะออก
อืม หวานจ้ะพี่น้องจ๋าหอยหน้า
หวานจ้วยพี่น้อง
หอยหน้าบานเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ยำบ่เป็นเสียไม่ไง
จิ้มเพชร
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ด้วยค่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังขอบคุณน้องแพทนะคะที่เอาหอยปังมาให้นะคะทุกคนค่ะ น้องช่องกินกับแพทนะคะ น้องอยู่บ้านไกลกันจ้ะพี่น้องเอาละค่ะสำหรับมื้อนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ